นี่นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ของไอ้ที่พาเบิ้งพยุงเสิร์ฟๆนะครับบ้านเขียวจัดว่าเด็ดเลยครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกงัวทองนะครับพี่น้องครับแม่ลูกมาหลายเลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้เอารอติดตามกันแล้วกันคลิปกับมื้อนี้ประจำวันที่1วันแรงงานเนาะมื้อนี้เนาะ ก็รอคลิปนะครับแล้วตอนไหนก็ลงตอนนั้นแหละพี่น้องครับน่าจะช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกมาเยอะเลยนะครับเด้อพี่น้องครับนี่
แม่ลูกแม่ท้องก็มีด้วยครับ
แม่ลูกแม่ท้องก็มี แม่ลูกแม่ท้องนี่หลายคู่นะครับพี่น้องซื้อ2ได้3นี่หลายเลยคลิปนี้ เด้อรอติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะพูดมูงัวท้องกับมีตัวใหญ่ๆยืนอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องรอติดตามชมคลิปแล้วกันนะครับเนาะ
เริ่มต้น15,000ครับ
มื้อนี้เริ่มต้น15,000มาสั่นครับพี่น้องครับผมกับท่านได้หูได้ว่าตัวใดนะครับเนาะแต่ละตัวแต่ละคู่เพิ่นสิเปิดเท่าใดรับรองว่าหลายเลยนะครับพี่น้องครับแม่ลูกนี่จังคู่หนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ระวังถ่าพิตตี้เพิ่นแต่งตัวอยู่ครับพี่น้องครับผมพูดติดท้ายให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะนี่เด้อแม่ลูกนะครับนี่ แม่ลูกงามๆเลยรอติดตามก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกมาหลายนะครับพี่น้องเด้อ เอาตัวละ15,000ตัวใดนะครับพี่น้องครับ คุณพิตตี้ยันตะวงงามพี่น้องครับกำลังแต่งตัวอยู่คุณ <laughs> นะเรียกว่าพิตตี้ แล้วก็มีตัวที่เด็ดนะครับตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ให้พี่น้องติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะอุบไว้ในคลิปเราชมคลิปเต็มกันแล้วกันพี่น้องนี่ ตัวนี้นะครับเด้อ นี่ ตัวนี้ถือว่าย่างเด็ดให้ถามเซิร์ฟกันตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก KF31 ครับ
ลูก KF31
แม่นครับ
มื้อนี้สิให้ชมเต็มๆแน่นอนมื้อนี้
แม่ครับลูก KF31 10 เดือนน้อยๆ
10 เดือน
ครับ แม่ครับ
10 เดือนตัวบักใหญ่บักหนาเลยครับพี่น้องครับ
130 บวกครับพ้นสูง
130 กว่าโอ้ย่างหนาเลย
แต่ว่าหนาครับนี่หัว
ตัวนี้ถือว่าเด็ดอีหลีครับพี่น้องครับผู้ใดอยาก
พิเศษเด้อพี่น้องถามว่าฮู้บ่ฮู้สิรอดท้องให้เบิ่ง
ฮะมันฮู้ส่ำไหนรอดให้เบิ่งกันนะ
ฮู้บ่ฮู้สิรอดท้องให้เบิ่งครับอันนี้มันยืนบ่อยู่จับเลยนี่
เจ้าสิรอดท้องงัว
อันนี้บ่อยู่จับสิรอดท้องให้เบิ่งครับ
เขาเห็นตลอดท้องสร้างพี่น้องเดี๋ยว
อันนี้คือ งัวเนี่ย มันฮู้แล้วกาเป็นงัวจับได้บายได้เด้อ
ครับ
แต่ว่างัวตัวนี้ ผมบอกแล้วเอาไว้ยังเสีย บ่เป็นหยัง
นี่นะครับ
อันนี้บ่ต้องจับก็ได้ครับ
บ่ต้องจับก็ได้
บ่ต้องจับก็ได้แค่พี่น้องฮู้ว่างัวฮู้เขาก็เลี้ยงได้บายได้
พิตตี้เขาพร้อมแล้วนะครับเนาะ ที่รอติดตามคลิปติดอันนี้รอดได้อีหลีเด้ บ่ตีตัวเว้ยรอดท้องงัวพี่น้องครับ
ถือว่าใส่ได้
ใส่ได้เลยพี่น้องครับถือว่าใส่ได้ใส่ได้
ฮู้ครับฮู้ฮู้ฮู้
แสดงว่างัวตัวนี้ฮู้คักเติบ
นี่เพิ่นว่ารอดท้องสร้างได้บุญสร้างบ่ได้มาไถนาให้คืองัวไว้เด้อครับ
โอ้ ตัวนี้เด็ดนะครับพี่น้องครับ
ขี่ได้เลยครับนี่
ขี่ได้พร้อมนะครับ
บ่ธรรมดาเลยครับ นี่ครับงัวเลี้ยง
ตัวนี้เด็ดเลยครับพี่น้องครับ ระวังตอนนี้รอถ่ายคลิปด้วยพี่น้องได้รอพิตตี้
นี่ครับผมมีถีบมีเตะครับ
พี่น้องเรียกกันได้พิตตี้จะได้ผู้ใดก็เรียกเอาทั่วรถ
มาครับเข้ามาเลยทั้งสองมีมื้อนี้มีผู้ช่วยสองผู้ช่วยก็คือขายงัวกับขายเมา
ครับ
แต่ไปน้ำกันครับจะเอาเป็นแบบไหนแน่ก็เลยฟังเลยครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ เอาน้ำกันครับ
นี่ ป๊าด คือมาคักคักแน่แท้ เออ พริตตี้ขยับไปอีก ถ่ายรูป ถ่ายรูปสวยๆ อ่ะ เออ อ่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวพะนะ พริตตี้ย่านบ่งามพี่น้อง เอา
ว่าหนูย่านหมวกมันไป
อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ป๊าด พี่น้องครับ งัวก็งาม คนก็งามบัดนี้ อ่ะ รับรองว่าคลิปนี้เด็ดเด้อครับพี่น้อง รอติดตามก็แล้วกันนะครับ
เด็ดครับ เดี๋ยวคืนนี้มาเปิดท้ายคลิปครับ
แต่มาเปิดท้ายคลิป เอ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งคลิปครับพี่น้อง พริตตี้พร้อมแล้วบัดนี้
ผู้ใดทนแดด
เอา พริตตี้กำลังเตรียมตัวแต่งตัวถ่ายรูป เออ
หลังฮ้าน
หลังฮ้านนี่คือหลังฮ้านพี่น้อง ยัด
ตกไว้ เก็บตกไว้ เก็บ
ยัด ตก เออ หาแนวยัดเข้าไป
กูไม่ได้ยัดง่าย
เออ ยังพริตตี้บรรยากาศหลังฮ้าน เอาสวยๆ เอาสวยๆ เด้อ เออ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงๆ บรรยากาศหลังฮ้าน
บรรยากาศหลังฮ้าน